ใครคือบุคคลแรกที่เสนอว่าดวงอาทิตย์คือศูนย์กลางของระบบสุริยะนะ ก็คนสมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าโลกเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางไม่ใช่แค่ของระบบสุริยะนะแต่เป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยทีเดียวซึ่งแนวความคิดเนี้ย นะก็คือเป็นแนวความคิดของอริสโตเติลนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่พูดถึงอริสโตเติลก่อนละกัน นะอริสโตเติลเนี่ยเขาเชื่อว่าโลกเป็นจุดศูนย์กลางนะนอกจากเรื่องความเชื่อทางศาสนาเนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่มาช่วยยืนยันก็คือเราเห็นว่าดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกไปทุกๆวันซึ่งมันเหมือนกับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรรอบโลกนะดังนั้นเนี่ยการสังเกตตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนเป็นข้อยืนยันนะความคิดของอริสโตเติลนะแล้วก็ความคิดที่ว่าโลกเนี่ยมันน่าจะเป็นศูนย์กลางของจักรวาลซึ่งแนวความคิดนี้เราเรียกว่า geocentric ดังนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นเนี่ยก็เชื่อเรื่อง geocentric ซะส่วนมากเนาะเพราะว่ามันเห็นได้ในชีวิตประจำวันแต่ทีเนี้ยมันก็มีคนที่ไม่เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันนะคนที่ไม่เชื่อว่าโลกเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลชื่อว่าอริสตาคัส นะอริสตาคัสเนี่ยเขาให้เหตุผลว่าที่เขาคิดว่าโลกเนี่ยไม่น่าจะใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาลน่ะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วโลกเราอ่ะก็โคจรเหมือนกันนะโดยที่เขาสังเกตเห็นว่าเอ๊ะในรอบหนึ่งปีเนี่ยเราเห็นเหมือนว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันโคจรผ่านกลุ่มดาวต่างๆทั้งหมดสิบสองกลุ่มซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเรารู้จักในในชื่อว่าดาวจักรราศีเนาะสิบสองกลุ่มดังนั้นเนี่ยโลกเราเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่กับที่สิจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่เป็นจุดศูนย์กลางที่วัตถุอื่นๆหรือดาวอื่นๆจะมาโคจรรอบเราหรอกแล้วการที่เราเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นนะแล้วก็ตกในทุกๆวันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าโลกเราเนี่ยหมุน รอบตัวเองนะหนึ่งรอบนะหนึ่งรอบคือหนึ่งวันเราก็เลยเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกทุกวันต่างหากนะซึ่งแนวความคิดของอริสตาคัสเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีทฤษฎีหรือว่าไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรที่จะมาช่วยพิสูจน์ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสมัยนั้นก็ยังเชื่อถือในเรื่องของ geocentric อยู่นะส่วนอริสตาคัสนะที่เชื่อว่าดวงอาทิตย์เนี่ยน่าจะเป็นศูนย์กลางมากกว่าเนี่ยเราเรียกแนวคิดเนี่ยว่า heliocentric นะแต่ว่าต่อมาเนี่ยนักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังๆนักปราชญ์หรืออะไรก็ตามนะนักคิดต่างๆเนี่ยเขาก็มีหลายคนเหมือนกันนะที่คิดเห็นเหมือนอริสตาคัสนะคนแรกเลยที่คิดเห็นแล้วก็เราน่าจะรู้จักกันดีเลยนะก็คือนิโคลัสโคเปอร์นิคัส อ่าคนนี้เขาคิดว่า เออดวงอาทิตย์น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางมากกว่านะ เพราะว่า เอ่อก่อนหน้าเนี่ยที่เราเชื่อเรื่อง geocentric เนี่ยพบว่าพอใช้โมเดลที่มีโลกเป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็มีดวงอาทิตย์ แล้วก็ดาวเคราะห์อื่นๆ โคจรรอบโลกเนี่ย เจอว่ามันไม่สามารถใช้ในการคำนวณตำแหน่งของดาวเคราะห์ได้อย่างแม่นยำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโคเปอร์นิคัสก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้ แล้วก็การใช้วงกลมเสริมต่างๆก่อนหน้านี้นะของแบบปโตเลมีหรือใครก็ตามเนี่ย มันเป็นทฤษฎีที่ค่อนข้างเลื่อนลอยนะแล้วก็ไม่มีหลักการแล้วก็เหตุผลนะแต่พอใช้ดวงอาทิตย์เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยเจอว่าการคำนวณตำแหน่งของดาวเคราะห์ต่างๆเนี่ยมีความแม่นยำมากขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียวนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้เหตุผลนะว่าเป็นเพราะอะไรนะจนเริ่ม เอ่อมีการใช้คณิตศาสตร์เข้ามาช่วยนะเรื่องแบบทฤษฎีการเคลื่อนที่นะกฎของนิวตันต่างๆหรือว่าการเคลื่อนที่แบบวงรีนะก็ทำให้เอ่อแบบจำลองระบบสุริยะที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนะซึ่งคนที่ทำให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นเนี่ยก็คือ โจฮันเนส เคปเลอร์ พระเอกของเรานี่เองนะ ซึ่งเคปเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าที่แบบจำลองของโคเปอร์นิคัสเนี่ยยังไม่ได้แม่นยำมากนักเพราะว่าโคเปอร์นิคัสเนี่ย เออทำแบบจำลองในลักษณะที่ดาวเคราะห์เนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องความโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ข้างเคียงมาเกี่ยวข้องเลยทำให้ดาวเคราะห์เนี่ยไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงกลมแต่โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรีเขาก็เลยใช้วงรีนะเข้ามาจับกับการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์แล้วก็เอามาคำนวณตำแหน่งดาวเคราะห์ปรากฏว่าความแม่นยำมีมากขึ้นนะ จนได้เป็นกฎของเคปเลอร์ขึ้นมาสามข้อนะซึ่งเราก็ได้เรียนอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะดังนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันนะเราก็ยังใช้แบบจำลองระบบสุริยะของเคปเลอร์นะมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะโอเค ทีนี้เขาถามใครที่เสนอว่าดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะเป็นคนแรกนะเพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันก็ จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะมีความ เออ นิดนึงอ่ะของโจทย์นะเพราะว่าเขาพูดว่าระบบสุริยะแต่ว่าตัวอริสตาคัสเองเนี่ยเขาพูดถึงการเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้พี่ก็เลยคิดว่าอริสตาคัสเนี่ยยังไม่ถูกจริงๆเขาเป็นคนแรกที่เสนอ แนวคิดเรื่อง heliocentric นะ แต่ว่าเขาพูดถึงทั้งหมดน่ะก็คือจักรวาล พี่ก็เลยคิดว่ามันกว้างไปนะ พี่ก็เลยตัดทิ้ง ส่วนปทอเลมีหรือทอเลมีเนี่ยเขาพูดถึง geocentric เป็นหลักเนาะคนนี้นะ ส่วนโคเปอร์นิคัสเนี่ยคือแบบจำลองของโคเปอร์นิคัสเนี่ยเห็นชัดเลยนะว่าเขาโฟกัสที่ระบบสุริยะ แสดงว่าในสมัยเนี่ยเขารู้ละว่าระบบสุริยะของเราไม่ได้เป็นระบบเดียวนะที่มีอยู่ในจักรวาลนี้นะตอนที่เขาเอ่อทำแบบจำลองขึ้นมาเนี่ยเขาก็ให้ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ แล้วก็มีดาวเคราะห์ที่สังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่าอีก ห้า ดวงโคจรรอบๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ให้เป็นโคเปอร์นิคัสเป็นคำตอบเนาะ ส่วนกาลิเลโอเนี่ยเชื่อในเรื่อง heliocentric เหมือนกันนะ แล้วเขาก็ค้นพบอะไรหลาย ๆ อย่างเลยหลังจากโคเปอร์นิคัสเนาะ นิวตันเองนะก็มีทั้งกฎแรงโน้มถ่วงนะที่เข้ามาช่วย ให้ แบบจำลองของโคเปอร์นิคัสมัน improve ขึ้นมาได้จนเป็นของเคปเลอร์เนาะ ดังนั้นจริงๆที่เหลือเนี่ยก็เชื่อในเรื่อง heliocentric หมด แต่ว่าไม่ได้เป็นคนแรกเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ตอบเป็นโคเปอร์นิคัสนะนิโคลัส